เราอยู่กันร้านในตำนาน เปิดมานานกว่า 50 ปี เอลวิสสุกี้คั่วไก่ซีฟู้ด
โอ
เนื้อให้มาเป็นแผ่นใหญ่เลยนะใหญ่มากใหญ่มาก
เนื้อใหญ่มาก
อันนี้เขาหมักมาแล้วด้วยนะครับ มันยังมีความกรอบนอกนุ่มในอยู่นะครับคั่วไก่เนี่ย
แต่นี้ข้างในคือยังฉ่ำอยู่เลยอะ
อันนี้กรอบนุ่มฉ่ำอย่างที่บอกเลย
มาไหม
กินวุ้นเส้นบ้าง
คือ
วุ้นเส้นแบบเหนียวนุ่มมากค่ะ
เหนียวนุ่มแล้วมีความฉ่ำซอส คือถึงเครื่องมากเพราะว่านอกจากน้ำซอสแล้วในตัวหมูกับเนื้อเขามีความหมักมาอีกแล้วบอกเลยว่าร้านเนี่ยเมนูเขาหลากหลายมากใครมากินนี่อิ่มจุกๆเลย
ว้าว
วันนี้
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
เจครับ
พี่อิงครับ
เฟิร์นค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กันร้านในตำนานบอกงี้เลยดีกว่า
ครับ
เพราะว่าร้านนี้นะคะเขาเปิดมานานกว่า 50 ปีแล้วก็ได้รางวัลมิชลินไกด์ถึง
อืม
4 ปีซ้อน นั่นก็คือร้านเอลวิสสุกี้คั่วไก่ซีฟู้ดสาขาบรรทัดทองนั่นเองค่ะ
ครับสาขานี้ยังไม่เคยมาเลยครับ แต่ก็เป็นร้านในตำนานเหมือนกันนะ
แล้วบอกเลยว่าร้านเนี่ยเมนูเขาหลากหลายมากใครมากินนี่อิ่มจุกๆเลย
ว้าว
วันนี้
ตอนนี้หิวแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวพี่จะแนะนำเมนูให้ด้วย
ว้าว
โอเค
นะครับ
ไปครับ
ไปค่ะเข้าไป
มาครับ
ตามมาฮะ
กัน
โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาในร้านเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ครับ
ไวมากเมื่อกี้พี่อิงบอกว่าวันนี้จะมีเรื่องเล่าใช่ไหมฮะเกี่ยวกับร้านนี้
ใช่ครับเพราะว่าเอเวสุกี้อันนี้คือสาขาบรรทัดทองใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เดิมเนี่ยสาขาแรกเนี่ยเขาอยู่ที่ยศเส
ยศเส
รู้จักอยู่แล้วใช่ไหม
เคยทานครับเคยทาน
ใช่ค่ะใช่
เปิดมาประมาณไม่นานอ่ะครึ่งศตวรรษ
โอ้โห
นานนะ
อันนี้คือไม่นาน
เอลวิสสุกี้เนี่ยเดิมชื่อฮะเส่งฮวดคุณพ่อคุณแม่เขาก็เปิดมาแล้วคุณพ่อบอกว่าเออเอาชื่อที่คนคุ้นหูดีกว่าไหมก็เลยบอกเอาเอลวิสก็แล้วกันเพราะเป็นนักร้องในตำนาน
อ่
ทุกคนรู้จั
ก็เลย
า
ก
ใช่ก็เลยกลายเป็นเอลวิสสุกี้ครับยุคแรกเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นที่ศูนย์รวมอาหารเยอะแยะเลยทั้งหอยทอดผัดไทยกาแฟมีราดหน้า
คือ ไม่ได้มีแค่สุกี้
ไม่ให้มีแค่สุกี้นะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็คือเหลือแต่ตรงเอลวิสสุกี้ที่ทำอยู่นะครับ
อืม
แล้วพอมาถึงรุ่นลูกรุ่นลูกนี่มีทั้งหมด 11 คนก็เลยมีสาขาออกมาเยอะแยะเลยนะครับก็อันนี้เป็นอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่บรรทัดทองก็อันนี้มาจากยศเส
อ่า
อ่า
โดยตรงเลยเพราะฉะนั้นสังเกตได้มันจะมีอาหารทะเลอยู่ด้วย
มีซีฟู้ดมีคำว่าซีฟู้ดตอนนี้อาหารเรานี่ก็
นะครับ มีซีฟู้ด
มาแล้วรอจอแล้วจอแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เมนูนี้ถ้าใครมาต้องกิน
ค่ะ
ครับ
เป็นสุกี้แห้งเนื้อนะฮะเป็นเมนูที่ได้รับมิชลินด้วย
ครับ ซึ่งจริงๆเขาจะมีเนื้อมีหมูมีไก่มีอะไรหลายๆ
ใช่ครับ
อ่าใช
อย่างนะครับ
ใช่
่
เขาชอบกันมากคือเนื้อ
แต่จริงๆแล้วสุกี้คืออร่อยหมดเลยนะครับแบบว่าจะ
ใช
นี่
เป็น่เนื้อเป็นหมูเป็นไก่ได้หมดเลย
แล้วก็ต้องมีน้ำจิ้ม
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ใช่
นี่
น้ำจิ้มสุกี้ จิตใจจะไปแต่ซีฟู้ดอย่าง
<laughs>
น้ำจิ้มสุกี้ครับเพราะน้ำจิ้มซีฟู้ดยังมีอีกต่างหากครับ
เดียว อ่า โอเคค่ะ
เราลองเลยไหมเมนูแรกเดี๋ยว
เลยดีกว่าค่ะ
ครับ
เรารีวิวกันเลยดีกว่าทุกคน
ได้
มาต่อกันเลยโอ
ได้ค่ะ
คือเนื้อให้มาเป็นแผ่นใหญ่เลยนะใหญ่มากใหญ่
เนื้อใหญ่มาก
อันนี้เขาหมักมาแล้วด้วยนะครับมีหมักผงกะหรี่นิดหน่อยมีซีอิ๊วแล้วก็มีตัวพริกที่เอามาทำตัวน้ำจิ้มสุกี้ด้วยนะครับที่หมักเนี้ย
มากจริง ครับ โอ้แต่เนื้อชิ้น
ต้องเอาวุ้นเส้นด้วยนะครับ
ใช่อุ้ยวุ้นเส้นดูแบบดูเหนียวนุ่มมาก
จิ้มต้องมานะทุกคน
ต้องใส่น้ำจิ้มด้วยนะเวลากินสุ
จิ้มต้องมา
ใช่
กี้นะ
เนื้อนุ่มมาก
คือสมแล้วที่เขาเป็นเมนูดังของเขาอะนะ
แต่เมื่อกี้กินวุ้นเส้นคือดีมาก
ใช่
ลองกินวุ้นเส้นบ้าง
คือ
วุ้นเส้นแบบเหนียวนุ่มมาก
เหนียวนุ่มแล้วมีความฉ่ำซอส
แล้วส่วนตัวที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือน้ำจิ้มสุกี้มีความเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานครบรสมาก
อืม อืม
แล้วที่สำคัญนะคือวุ้นเส้นที่นี่เนี่ยเขาใช้วุ้นเส้นมังกรคู่นะครับ
อืม
วุ้นเส้นจึงเหนียวนุ่มแล้วก็กรุบเด้งสู้ลิ้นด้วยครับ
นุ่ม
ใช
อ่าใช่
นะเป็นคุณภาพดีระดับพรีเมียมเลยสังเกตไหมว่าเขาไม่ฟอกสีไม่มีสารเคมีไม่มีกลูเตนด้วยเวลา
่ ค่ะ อ่
อืม
กินอยู่นี่สบายใจเลย
า อ่
มา
สุขภา
า
กินเยอะๆนะ
พดีแล้วเราชอบความฉ่ำความแบบนุ่มเหนียว่นุ่มเขามากอ่ะ
ใช แบบผัดมาแบบไม่ได้แห้งเกินนะมีความแบบว่าหอมกลิ่นกระทะอะไรอย่างเงี้ยก็คือจริงๆถ้าใครแบบไม่ชอบราดน้ำจิ้มอะไรเงี้ยก็ทานเปล่าๆก็อร่อยแล้ว
อืม
สั่งมาเพิ่มให้แล้ว
อ๋อสั่งมาเพิ่มให้
กลัวกลัวไม่จุกพอ
วิอันนี้ร้อนๆเลยค่ะ ท่าน
ของควันกำลังมาเลยอ่ะ
อันนี้ควันฉุยเลย
โอ้ ให้ดูฮะดูเส้น
โอ้โห
นี่ ดูเส้นเขาดูคลีนดูแบบ
ครับ
ร้อนๆเลย
น่าทานมากฮะ
อย่างที่บอกนะครับนี่เป็นวุ้นเส้นดีๆคุณภาพพรีเมียมเลยนะเป็นวุ้นเส้นตรามังกรคู่ครับมันจึงเหนียวนุ่มกรุบเด้งสู้ลิ้นครับลืมไปเลยว่าต้องให้เฟิร์นกินด้วย
ค่ะเอาเลยค่ะ
<laughs>
ปกติเราทานเราต้องแย่งเนื้อกันตอนนี้เราเกิดศึกแย่งวุ้นเส้น
อืม
นี่
โอ้
โอ้โหเราชอบตรงที่ว่าเขาไม่จับตัวกันเป็นก้อนด้วยเนาะ
คือนี่ถ้าสั่งมานะไม่ต้องมีเนื้อก็ได้แค่วุ้นเส้นกับน้ำจิ้มสุกี้อ่ะอยู่เลย
ใช่ไหม อ่ะเมนูต่อไปมาแล้ว
อ๋อคุณหัว
ทูนหัวรวมมิตรเป็นเมนูยอดฮิตเลยใครที่แบบว่าเอ้ยกลัวอ้วนไม่อยากทานแป้งไม่อยากทานเส้นอะไรอย่างเงี้ยแนะนำอันนี้เลยเป็นแบบว่าเกาเหลาสุกี้ค่ะ
คือ เอาเนื้อมาผัดกับตัวน้ำจิ้มสุกี้เลยนะครับแล้วก็ใส่น้ำซุปกรุบกริบลงไปนิดนึงเอามาราดข้าวอร่อย
อืม
แล้วในนี้แบบมีกุ้งด้วยนะมีกุ้งมีปลาหมึกมีเนื้อ
อ่า
หมึกแช่ด้วยนะ
ปลาหมึกก่อนเลยฮะ
ระหว่างนั้นกินไปก่อนนะผมขอกินนี้ต่อ
แต่เขาร้านนี้เขาให้ชิ้นใหญ่มากทุกคนอยากให้ดู อืม
เป็นไงครับ
ผมขอซ้ำอีกคำ
ขอซ้ำอีกคำ
อ่ะตอนนี้ตักบ้างอันนี้เป็นไก่นะครับเป็นไก่แล้วมีอะไรอีกเป็นเนื้อนะ
เมนูนี้ผมให้เรื่องความเข้มข้นเลยความรสชาติแบบถึง
อืม
คือถึงเครื่องมากต้องมีข้าวเปล่าหน่อยนะโอ้โหแบบตัดรสนิดนึงจะ work มาก
ตัดรสเลยใช่ไหม
แต่เครื่องแบบว่าเขาหมักมาหมูเนื้อหมักมาดี
ใช่ กินกับข้าวจะกำลังดีอืม
กำลังดีครับ เพราะว่านอกจากน้ำซอสแล้วในตัวหมูกับเนื้อเขามีความหมักมาอีกก็มีรสชาติเหมือนกันเวลาเคี้ยวเข้าไป
แล้วกุ้งคือดีมากกรุบมากชิ้นใหญ่มาก
อ๋อเหรอ กุ้งที่ต้องให้เฟิร์นพูดเพราะว่ามีตัวเดียว
อืมอร่อย ใครสั่งมาแนะนำเอาข้าวมาด้วยนะ
อืม
ใช่
ถึงเลย
ทูนหัวรวมมิตรกินไหม
อ่ะเดี๋ยวหิวน้ำกันขอน้ำมาพอดีอัน
มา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 
อืม
นี้เป็นน้ำบ๊วยโซโห
นี่ต้องอย่างนี้นะครับ
นี่วิธีกินฮะเช้งก่อน
มันมีอย่างนี้ ก็มีสโลแกนนะที่อันเนี้ย
มา
คืออะไรคะ
หมักปีนี้ได้กินปีหน้า เพราะว่ามันเป็นบ๊วยจีนพันธุ์แท้ แล้วคนทำมีคนเดียวนะครับ
อืม
แม่ครับคุณแม่อายุ 83 ปีแล้ว
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห
สูตรในตำนาน
หมักตอนอายุ 83 ก็ได้กินตอน 84 ต้องหมักไปปีหนึ่งถึงใช้ได้ แต่นี่คือเมนู signature ของเครื่องดื่มเขาเลย น้ำบ๊วยโซโหเนี่ย
อืม
โอ้โห
เป็นไงคะ
มันกลมกล่อมแล้วตอนแรกนึกว่ารสบ๊วยอ่ะจะดีดเหมือนร้านทั่วไปรสบ๊วยมันแบบชิมแบบพอดีลิ้น
อืม
มันเหมือนอยู่ในดงผู้ดีอะไรไม่รู้
มากเลย ใช่มันนุ่มมันนุ่มมัน
เป็นรสบวยผู้ดี
นี่กินนี่เดินตากแดดได้เลยนะ
สดชื่นขนาดนั้นเลยพี่ไปก่อนเลย
<laughs> สดชื่นเกิน
ให้พี่ไปก่อนเลย
สดชื่นเกิน
<laughs>
อุ้ยเมนูต่อไปเรามาพอดีเลย
มาอีกแล้ว
ไส้กั่ว
นี่ คั่วไก่
ไข่กัว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคุณครับ
น่ากินมาก
เคยคุยกับเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาจะไม่ถึงขนาดว่าให้มันกรอบอย่างเดียวนะ มันยังมีความกรอบนอกนุ่มในอยู่นะครับคั่วไก่เนี่ย
ช้อน
แต่ผมมาแล้วแต่มัน่ไม่ได้เป็นแบบกรอบมากนะ
นี ดูเป็นกรอบนอกนุ่มใน
ไหน
ดูเป็นกรอบนอกนุ่มในแบบกรอบพอดีพอดี
ครับ
อืม
ลองกดลงไปนี่รู้เลยอย่างที่เจว่านะครับ ไม่งั้นมันจะต้องแบบดังกรอบใช่ไหม
ใช่ฮะนี่นะจะพอดี
แต่ก็ยังมีความเป็นแป้งอยู่นะโอ้นี่ตัดไม่ขาดอ่ะมันหนามากเลย เป็นไงครับ
มันไม่กรอบเลยคุณผู้ชมแต่แบบ texture อะแต่ข้างในคือเส้นคือค่อนข้างนุ่มแล้วก็ตัวไก่อะไรนุ่มหมดเลยแล้วมีรสชาติในตัวด้วยนะเราทาซอสลงไปเหมือนแบบซอสไปช่วยเสริมรสชาติมากกว่า
อืม แต่กลิ่นหอมมากเลยนะ
ยังไม่มันเลยนะ
ครับ ไปแล้วไม่มันด้วย
ต้นใหญ่นุ่มมาก
ใช่ป่ะใครที่ชอบแบบว่าคั่วไก่นุ่มๆอ่ะเราว่าจะชอบจานนี้
ใช่คือแค่ข้างหน้ามันเกรียมนิด
นิดนิดนิดจริงครับ
เกรียมนิดแต่ข้างในนี่นุ่มหมดเลย
ไม่แน่นะจานนี้เสิร์ฟแบบร้อนๆกว่านี้หน่อยนะเส้นข้างในน่าจะแบบนัว
ฟินแน่นอน ดีทุกเมนูเลยอะแต่ว่ายังไม่หมดนะคะเรายังมีอีก
ร้อน
เมื่อกี้เราเพิ่งพูดหยกๆว่าที่นี่มีเหมือนสาขายศเส
ซีฟู้ดนี่หอยเชลล์ค่ะ
สาขา
หอยเชลล์เขาเรียกว่าหอยเชลล์ทรงเครื่องนะครับ เพราะว่ามันมีเครื่องหมูบดกับรากผักชีอยู่ด้วย นี่คือเป็น signature เขานะ อันนี้ชาวต่างชาติชอบมากเลย
แล้ว แล้วมีน้ำจิ้มสองแบบเลยนะคะ
โอ้เขาบอกหอยเชลล์นี่เขาคัดมานะเกรด A ครับ
เกรด A เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันใหญ่จริงๆนะ
เราหยิบคนละฝาเลย
ครับ
ได้ค่ะ
คือใหญ่จริงๆนะ
นี่อันนี้ของพี่หอยใหญ่กว่า
ให้ โอ้
อุ๊ยขิง
ผมอยากได้หอยใหญ่บ้างอ่ะ
ของหนู
หอยเล็ก
หอยเล็ก หอยกำลังโต นี
ผมจิ้มเลยเอาละ
่
ครับ
เอากินบ้างดีกว่า
เมื่อกี้จิ้มซีฟู้ดกันไปหรอ
หอมเนยมาก ใช่จิ้มซีฟู้ด
ถ้าจิ้มซีฟู้ดก็หมดแล้วเรามาทางนี้บ้างแล้วกัน นิดหนึ่งพอนะปั๊บนี่
หอมเนย
หอมเนยหอยนุ่มแล้วหมูสับมี texture แบบกรุบๆให้ได้เคี้ยวทานคู่กันแล้วดีมาก
ครับ
โอ้โห มันเหมือนสามวัตถุดิบเอ็นมันมีความกรึบๆใช่ไหมหมูมันมีความแบบนุ่มๆเด้งๆตัวหอยมันมี
ใช่
texture ของแบบฉ่ำๆหน่อย
ใช่แล้วตรงเอ็นมันจะหนุบๆอ่ะ
มันเคี้ยวแล้วมันเข้ากันมากเลย
แล้วนี่ภูมิปัญญาคนไทยนะมีรากผักชีด้วยพอมีรากผักชีทุกอย่างมันจะหอมขึ้นมาเลยอ่ะ
ซีฟู้ดต้องมีรากผักชีทีเนี้ย
ใช่ไอ้ตัวเนี้ยเขาบดมารวมกันด้วย
มันจะนัว
โอ้ my god
อืมน้ำจิ้มอร่อย
เนาะน้ำจิ้มแบบเผ็ดที่ปลายลิ้นเบาๆ
แอบแอบกินเปล่าๆอร่อยมากเลย
ขอบ้างเลยขอบ้างเลยไม่ได้จริง
อืม <laughs>
ไม่ต้องห่วงเรายังมีอีกคนละฝา บอกเลยว่าไม่ได้มีดีแค่สุกี้แล้วก็คั่วไก่
ครับ
ซีฟู้ดคือรักเลย
แต่ถ้าใครแบบว่าอยากกินแบบหวานๆเงี้ยไม่กินเผ็ดไม่กินแซ่บ
ก็เป็น ตัวนี้
อันนี้ครับเอาไว้จิ้มปลาหมึกย่างเดี๋ยวปลาหมึกย่างมาด้วยใช
ๆอ๋อไม่เป็นอันนี้ปลาหมึกย่าง
อ๋อนี่ไงป่ลาหมึกย่าง
ครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวมีที่นี่มีปลาหมึก
แล้วเมื่อกี้มี
นี
ย่างด้วยครับ
ปลาหมึกย่างอีก
่
อ่า
ปลาหมึกย่างนะคะ
โอ
โอ้โห
เมื่อกี้
้
ผมลองน้ำจิ้มนี้ไปแล้วนึกภาพออกเลยว่าถ้าปลาหมึกย่างจิ้มไปเนี่ย
อ่า
มาเลย
work แน่นอน
ครับ
มีแบบหั่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โ
ครับ
อืม
ห
สามรส ส่วนนี้เอาหนวดจิ้มมั่ง นี่ เยิ้มๆหยดๆอย่างนี้
พี่ครับกลับบ้านกล่อง
โอ้โหขนาดนั้น
เมนูนี้ <laughs> บอกเลย
อื
น้ำจิ้มสามรสดีอ่ะ
ม
ต้องอันไหนต้องอันนี้เหรอ
เป็นสามรสที่แบบพอดีพอดีไม่พุ่งเกิน
จัดไป
หนวดอร่อยมาก
อืม
มีกรอบแล้วข้างในนุ่ม
มาไหม
อืม
หนวดอร่อยมาก
ดูอร่อยจริงต้องลองเขาย่างเก่งอ่ะย่างไม่ให้สุกเกินไปอ่ะ
มันไม่มีความว่าเหนียวอ่ะ
ใช่ครับจริงเออมันฉ่ำจริง
อืม เคยกินแบบแห้งๆแข็งๆไหมแต่อันนี้ไม่ใช่เลยอันนี้คนละแบบเลยอันนี้แบบ
ใช่ครับ บางทีถ้าย่างพวกปลาหมึกมันย่างนานมันจะแห้งเกิน
อืม
แต่นี้ข้างในคือยังฉ่ำอยู่เลยอ่ะ
อันนี้กรอบนุ่มฉ่ำอย่างที่บอกเลย
อืม
พอพี่อิงบอกว่าอันเนี้ยไว้กินกับปลาหมึก โอ้คำแรกเท่านั้นแหละ เกิดมาคู่กันจริงๆเลย
จริงนะ
คือพอดีมากเป็นน้ำจิ้มสามรสที่แบบไม่แรงไปอ่ะ
และนี่เราก็ชิมอาหารกันไปโอ้โหหลากหลายเมนูมากๆแล้วนะคะวันนี้นี่มีโปรมาแจกด้วยนั่นก็
ครับ
อืม
คือแทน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 
เออ
นี่ มังกรคู่เลดี้นะคะรสต้มซุปเปอร์แซ่บนี่เอาไว้แบบแจกฟรีๆเลยนะคะสำหรับใครที่มาที่ร้านเอลวิสสุกี้คั่วไก่แอนด์ซีฟู้ดนะคะแล้วสั่งเมนูสุกี้แห้งเนื้อ
ใช่
30 ท่านแรกต่อวันนะคะก็จะได้รับไปเลยค่ะเอาไว้กลับไปทานฟรีๆกลางคืนหิวก็ต้มน้ำร้อนทำได้ง่ายๆอร่อยด้วยเส้นวุ้นเส้นคือเหนียว
ใช่
อ่าฮะครับ
นุ่มแน่นอน
<laughs> ใช่แล้วและโปรนี้นะครับมีตั้งแต่ 15 ธันวาคม 64 นะครับถึง 15 มีนาคม 65 3 เดือนเท่านั้นโปรนี้คุ้มมาก
คุ้ม
ครับ
เด็ดมาก
มาก
ใช่ครับ
ค่ะ
ห้ามพลาดกัน
แล้วก็สาขาของเอวิสุกี้และซีฟู้ดที่ร่วมรายการนะครับก็คือที่สาขาบรรทัดทองและสาขาดั้งเดิมที่ยศเสครับ
ใครแบบอยากตามเรามาทานนะคะก็สามารถมาได้นะคะที่สาขาบรรทัดทองเนาะร้านอยู่ติดตรงถนนเลย
ครับ
อืม
นะคะก็
ครับ
ไปหาที่จอดรถแล้วเข้ามาทานอยากให้ลองกินสักครั้งหนึ่งนะคะร้านเนี่ย เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่บ่าย3 โมงครึ่งนะคะ ถึงเที่ยงคืนเลย
ใช
เรียกได้ว่าดึกแค่ไหนต่อให้หิวก็มาได้
่ ครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามคือจุฬาซอย14ครับ
ใช่เผื่อ
ใช่ค่ะ
อ่า
ใครหาไม่เจอ
เผื่อใครหาไม่เจอยังไงก็ฝากไว้ด้วยวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อิงมากๆเลยนะค
ครับ
คร
ะที่
ครับ
ับ
มาร่วมรายการกับเราในวันนี้เทปหน้าใครอยากให้พี่อิงมาอีกคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะคะ จะเป็น EP หน้าเนี่ยจะไปไหนกินอะไรฝากติดตามด้วย
ครับ
วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็
ครับสวัสดีคร
ครับ
ั
ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊าย
บ บ๊ายบ
บ๊ายบ
บาย
าย
าย
ร้านไหนดีร้านไหนเด็ดใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ